อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงิน Litecoin นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดจากการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แอล ที ซี นะครับผมถอนไปเพียงแค่หนึ่งวันก็ได้รับเงินเลยนะครับตอนนี้นะครับผม Litecoin เนี่ยก็มีอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งศูนย์ห้าสองหกหนึ่งแปด Litecoin นะครับผมอันนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับ อ่าโอเคนะครับตรงนี้เราได้ทำการเติมเงินไปที่ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับห้าร้อยบาทนะครับเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราก็ refresh ดูนะครับว่ามันขึ้นการเติมเงินแล้วหรือยังนะครับซึ่งตรงนี้เราได้เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วในส่วนของ True Money Wallet นะครับอ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นในส่วนของรายการนะครับเงินเข้ามาห้าร้อยบาทในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับที่ผมได้เติมไปเมื่อกี้เนาะเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนหกห้านะครับเวลาก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการหาเงินคริปโตฟรีและก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรีเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นการหาเงินฟรีไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับผมเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับทีละบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทนะครับผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับยอดเงินรวมทั้งหมดนะครับเหรียญคริปโตทั้งหมดที่ผมมีในกระเป๋า FaucetPay เนาะผมเรียกใช้เป็น FaucetPay นะครับในการเก็บเหรียญ Litecoin นะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บเหรียญอื่นๆก็สามารถเก็บได้ในกระเป๋าอื่นๆเหมือนกันนะครับแต่ผมเน้นเป็น Litecoin เนาะตอนนี้มีสิบเหรียญแล้วนะครับเก็บฟรีนะครับเก็บมาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับปีที่แล้วนะครับรวมกับเดือนนี้ก็ประมาณสิบเดือนพอดีนะครับประมาณสิบเดือนเนาะในการเก็บฟรีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินฟรีนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับก็คือเว็บไซต์ Bucksify นะครับแล้วก็การทำเงิน True Money Wallet นะครับที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของการถอนเงินคริปโต Litecoin แล้วก็ถอนบัญชี True Money Wallet ด้วยห้าร้อยบาทนะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยแล้วถอนไปเพียงแค่หนึ่งวันสิบเก้าชั่วโมงนะครับก็ได้รับเงินเลยนะครับทางเว็บอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองใช้งานเว็บไซต์ Bucksify นะครับก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับไปกดสมัครได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับกดสมัครผ่าน Google นะเพราะว่าไม่มีแอปให้เราติดตั้งนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้งานผ่าน Google หรือว่าเว็บไซต์ได้เลยนะครับทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์สามารถใช้งานได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ไปดูกันได้นะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับที่เราได้ทำการถอนไปเนาะว่าทางระบบหรือว่าทางเว็บไซต์เนี่ยจะจ่ายเงินจริงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อและก็สอบถามกันเยอะนะครับว่าได้เงินจริงหรือเปล่าเนาะเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะ Litecoin นะครับก็คืออันนี้นะครับ หนึ่งแสน คะแนนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แอล ที ซี เนาะสถานะขึ้นว่าสมบูรณ์ละนะครับระยะเวลานะครับหนึ่งวันสิบเก้าชั่วโมงนะครับถอนไปเมื่อวันที่สิบเก้ากันยานะก็ได้รับในวันที่ยี่สิบนะครับกระเป๋าที่ผมใช้ในการถอนเหรียญ Litecoin นะผมเลือกเป็น FaucetPay นะครับตรงนี้ก็เป็นยอดที่เข้ามาล่าสุดนะนี่เลยนะครับดูตรงนี้ดูจำนวนเหรียญนะครับมันตรงกันหรือเปล่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับวันที่ยี่สิบนะครับผมอ่านะครับยอดเงินก็ตรงกันนะในส่วนของการถอน Litecoin นะครับต่อไป True Money Wallet นะครับจำนวนห้าร้อยบาทนะครับใช้คะแนนแรกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับห้าร้อยบาทเนาะสถานะนะครับผมขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ตรงนี้ยังเป็นกุญแจสีชมพูอยู่นะครับซึ่งเงินที่เราถอน True Money Wallet เนี่ยจะยังไม่เข้าที่ True Money Wallet นะเราจะต้องกดเติมเงินตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กดเปิดเผยเลยแล้วก็กดเปิดลิงก์ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับผมเราจะต้องทำการเติมเงินนะครับกดเติมเงินเลยจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่หมายเลข True Money Wallet ของเราลงไปนะครับสิบตัวนะครับใส่ศูนย์นำหน้าด้วยนะอ่าโอเคนะครับตรงนี้เราได้ทำการเติมเงินไปที่ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับห้าร้อยบาทนะครับเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราก็รีเฟรชดูนะครับว่ามันขึ้นการเติมเงินแล้วหรือยังนะครับซึ่งตรงนี้เราได้เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วในส่วนของ True Money Wallet นะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรายการนะครับเงินเข้ามาห้าร้อยบาทในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับที่ผมได้เติมไปเมื่อกี้เนาะเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนหกห้านะครับเวลาก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนอ่าโอเคนะครับก็เติมเงินก็ประมาณนี้นะครับผมเติมเงินได้จริงแน่นอนนะครับกลับมาดูกันต่อนะครับในส่วนของการทำเงินนะครับในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำเงินได้อย่างไรนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการเติมเงินเข้าที่ True Money Wallet แล้วก็การรับเงินเข้าในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับกลับมาดูที่หน้าแรกนะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีและก็ quest รายวันนะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราทำการภารกิจต่างๆครบแล้วเนี่ยในส่วนของภารกิจรายชั่วโมงนะครับเราก็มากดเช็คอินตรงโบนัสความภักดีได้นะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนในแต่ละวันเนาะเรามาดูที่เมนูที่สองการถอนเงินเนี่ยสกุลเงินคริปโตนะครับเราก็สามารถเลือกได้เราจะถอนเหรียญอะไรเราชอบเหรียญไหนเราก็ถอนเหรียญนั้นเลยนะครับขั้นต่ำในแต่ละเหรียญเราก็กดเข้าไปดูกันได้นะไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะครับใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยต่อไปเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับทำฟรีถอนได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมถอนไปทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสามดอลลาร์แล้วนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเมนูต่อไปนะครับ Offer นะครับหลักๆเลยของเว็บไซต์ Bucksify นะครับจะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับในการเก็บสะสมคะแนนนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสอบถามเนี่ยไม่ควรพลาดเว็บไซต์นี้นะครับผมสำหรับคนที่ทำเงินจากเว็บไซต์นี้แบบเก่งๆเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับสำหรับคนที่เขาทำเนาะจากที่ผมถามหรือว่าหาข้อมูลมานะครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเขาใช้เวลาทำ สิบสอง วันนะครับผม สิบสอง วันได้เงินถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผมก็ลองทำดูได้นะครับวิธีการทำแบบสอบถามนะครับก็กดเว็บไซต์ต่างๆขึ้นมาทำได้เลยเนาะอย่างเช่น Yudo นะครับกดเปิดได้เลยนะพอเรากดเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสอบถามแบบนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปทำได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะต้องเปิดแล้วก็ลองทำกันเองนะครับผมไม่สามารถแนะนำขั้นตอนการตอบได้นะว่าแต่ละแบบสอบถามเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์นะครับไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นั่นเองนะครับต่อไปของขวัญรายชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดรับคะแนนได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยจะเป็นการสุ่มตั้งแต่สิบถึงสิบแปดคะแนนวิธีการทำก็กดแก้แคปชั่นแล้วก็กดเคลมนะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็รอเวลาอีกหกสิบนาทีถึงจะทำการกดต่อได้นะพอเราทำตรงนี้แล้วนะครับกดมาที่แผงควบคุมนะครับแล้วก็กดโบนัสความภักดีในกรอบสีเขียวตรงนี้อาจจะเป็นการเช็คอินนะครับกดเช็คอินต่อเนื่องทุกวันได้เลยนะครับเมนูต่อไปเป็นในส่วนของ Leaderboard นะครับเป็นการจัดอันดับนะครับใครติดอันดับเนี่ยเขาก็จะมีคะแนนรางวัลให้แบบรายวันและก็รายเดือนนะครับแบบรายวันนะครับอันดับหนึ่งถึงสิบนะครับคะแนนรางวัลเนี่ยก็ดูฝั่งด้านขวามือในกรอบสีม่วงตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นคะแนนนะไม่ใช่ค่าเงินบาทนะทุกคนมีคนไทยติดอันดับสองนะครับแล้วก็อันดับเจ็ด แปดนะครับผมที่เขาติดอันดับแบบรายวันเนาะต่อไปรายเดือนนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบนะครับก็มีคะแนนให้เป็นรางวัลตรงนี้ในกรอบสีม่วงเหมือนกันนะครับมีคนไทยติดอันดับสี่นะครับผมอันดับหกนะครับผมที่เป็นคนไทยนะนะครับดูจากธงชาติไทยเนาะนี่ครับไทยแลนด์นะฮะก็ลองทำดูได้นะครับผมเมนูต่อไปนะครับในส่วนของการอ้างอิงและรับนะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับถามว่าไม่แนะนำถอนเงินได้ไหมถอนเงินได้ครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับเมื่อเรามีคะแนนครบเราก็ถอนได้เลยนะครับแต่ถ้าว่าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเราก็มาแนะนำเพื่อนได้นะโดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้เลยนะครับรายได้เนี่ยเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเนาะเอาไปแนะนำตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนสนิทเรานะแนะนำใครก็ได้คนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะครับเพราะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลเนาะในการแนะนำครับสำหรับ quest นะครับผมก็เป็น quest รายวันแล้วก็ quest แบบตลอดชีพนะครับเราสามารถทำ quest รายวันได้นะครับผมทำได้ทุกวันเลยนะครับก็ดูจากหัวข้อตรงนี้ว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับเราก็เข้าไปทำแค่นั้นเลยครับสำหรับ quest ตลอดชีพเนี่ยผมได้รับมาล่าสุดก็คือ quest อ่าเชิญผู้อ้างอิงที่ใช้งานอยู่ห้าร้อยคนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับอันนี้ผมได้รับมาล่าสุดเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเจ็ดร้อยคนนะค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับ สองแสน คะแนนนะครับ หนึ่งพัน คน สามแสน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนก็คือ ห้าแสน คะแนนนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับก็ลองทำดูได้นะในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็มีการเลื่อนระดับเลเวลนะครับผมห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยนะครับเราจะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดนะไม่ใช่เงินบาทนะครับอันนี้เป็นคะแนนนะอันนี้ไม่ใช่เงินบาทนะทุกคนเป็นคะแนนนะครับก็อัปเดตประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Bucksify นะครับผมถอนเงินได้จริงแน่นอนเนาะทั้ง True Money Wallet แล้วก็คริปโตนะครับในเว็บไซต์เดียวนะครับก็แล้วแต่เราชอบนะเราชอบช่องทางไหนนะครับถ้าใครชอบเป็น True Money Wallet ก็เลือก True Money Wallet ไปเลยนะครับส่วนใครอยากจะเก็บเหรียญคริปโตบ้างก็เลือกเป็น True อ่าเหรียญคริปโตก็ได้ตามที่เราชอบนะครับตามที่ผมได้ถอนให้ดูทั้งสองช่องทางเลยนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีตามช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเนาะส่วนใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก็กดคอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับหรือจะติดต่อมาทางแฟนเพจก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ